โอเค เรามาเริ่มที่เป็นคลิปการคำนวณในเรื่องเกี่ยวกับการลดลงและการเพิ่มขึ้นของจุดเดือดจุดเยือกแข็งของสารละลายแล้วกันนะครับ คือตรงนี้ ตัวอย่างข้อแรกครับ เห็นไหม สูตรตัวไหนนะ หนูจำได้ไหมเดี๋ยวพี่หาดูสูตรก่อนเอาไว้ไหนเนี่ย สูตรก็คือเป็น delta TF หรือ delta TB คูณกับ M โดย M คือความเข้มข้นในหน่วยโมลต่อกิโลกรัม หน่วยโมลต่อกิโลกรัมหนูก็จำได้ละ เดี๋ยวพี่จะเขียนสูตรไปแล้วละกัน มาดูข้อนี้ มาดูครับเขาบอกว่านำน้ำตาลทราย C12 H22O11 กับน้ำตาลกลูโคสยูเรียนำสารละลายตัวนี้มา 1 กรัมละลายในน้ำจะมีจุดใครมีจุดเดือด ใครมีจุดเยือกแข็งต่ำสุดเพราะอะไร โอเคไหมครับหนูเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันละลายในน้ำจำนวนกรัม 1 กรัมเท่ากัน ละลายในน้ำเท่ากันด้วย แสดงว่ามันต้องมีตัวแปรหนึ่งอะที่มันมีความแตกต่างกันในตัวนี้หนูดูนะครับ ตามสูตรการหาจุดเยือกแข็งคือ delta TF เท่ากับ KF แน่นอน KF ของน้ำ เท่ากันทั้งหมด อันนี้ก็เท่ากัน อันนี้ก็เท่ากัน อันนี้ก็เท่ากันอ้าวแล้วใครไม่เท่ากัน หนูต้องไปดูตัวที่ไม่เท่านะครับ ว่าใครจะเป็นยังไง KF คูณ M ถ้าหนูเปลี่ยนสูตรออกมาครับ มันจะเป็น delta TF เท่ากับ KF ไว้ M บอกสูตรมาหน่อยสิ อะไรคูณกันบ้าง ก็คือ G คูณ 1,000 หารด้วย MW คูณ W1 โอเคไหมครับ เอ๊ะ อันไหนที่มันไม่เท่ากันบ้าง ดูนะ พี่บอกแล้วว่านี่ไง KF เท่ากัน ไม่ดูครับ มวลเท่ากันไหมนี่ไงมา1กรัมเท่ากัน ไม่ดูครับ น้ำหนักของน้ำนี่ไง มา 20 cm ก็หนัก 20 กรัมนะ เพราะน้ำเอามาเท่าไหร่หนักเท่านั้น โอเคนะ นี่ไง แสดงว่าตัวแปรที่เหลือที่เราจะต้องพิจารณาคือมวลโมเลกุลลูก โอเคนะ ซึ่งมวลโมเลกุลมันเป็นตัวหารแหม โอเค แสดงว่าถ้าหารมาก ถ้าตัวนี้เป็นค่ามากนะ สมมติว่า1ส่วน2กับ1ส่วน4ใครมากกว่ากัน ตอบตัวนี้1ส่วน2มันเท่ากับ 0.5 นะลูก1ส่วน4เนี่ยเท่ากับ 0.25 ในนั้นพูดได้ง่ายครับ ใครมีตัวหารมากกว่า ใครมีตัวหารมากกว่า หรือมวลโมเลกุลมากกว่า คนนั้นเนี่ยจะมีจุดเยือกแข็งลดต่ำน้อยครับ โอเคนะ ดังนั้นพูดง่ายๆคือ MW มาก นะครับ จุดเยือกแข็งหรือ delta TF ลดลงน้อย แต่ถ้าเป็น MW น้อยครับ มันจะมี delta TF ลดลงมาก ตัวอย่างเช่น ลดลง 5 องศา ก็จาก 0 ลดลงเหลือลบ 5 แต่ถ้าลดลงน้อยก็คือ ลดลงแค่ 0.5 องศาเซลเซียส จาก 0 ลดลง 0.5 ก็ติดลบ 0.5 องศาเซลเซียส โอเคไหม แสดงว่าใครก็ตามที่ลดลงมากเนี่ยครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ลดลงมาก ตามเขาบอกเลยลดลงต่ำสุดคือลดลงมากนั่นเองโอเคไหมครับดังนั้นหนูต้องหามวลโมเลกุลใครมวลโมเลกุลมากใครมวลโมเลกุลน้อยสุดครับตอบข้อนั้นเลย มาดูซิตัวนี้หนักเท่าไหร่ ตัวนี้หนัก180ครับโอเคนะ ตัวนี้หนัก342โอเคไหมครับ ตัวนี้หนักเท่าไหร่ว่า ไฮโดรเจนตัวนี้4 4บวก28 32 32บวก12เป็น44 44บวก16อ่ะตัวนี้ชนะครับดังนั้นตอบยูเรียนะครับยูเรียหนักนิดเดียวเองครับ ยูเรียหนักนิดเดียวนะ44บวก16เป็น60พอดีครับได้60ดังนั้นยูเรียหนักแค่60เบาที่สุดเวลาจุดเยือกแข็งที่ลดต่ำลงต้องลดลงมากครับลดลงมากแสดงว่ามันเย็นมากๆเลยครับสมมติว่าจาก0องศาลดลงตั้ง10องศามันก็ติดลบ10เลยนะติดลบ10หนูก็คิดเอาว่าหนาวแค่ไหนดังนั้นใครมวลโมเลกุลน้อยครับ หนูก็ต้องรู้เลยครับตัวนั้นจะมีจุดเยือกแข็งลดลงมากทีนี้เข้าสู่การคำนวณจริงๆแล้วครับแต่ต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับสูตรตัวนี้หนูไปท่องตัวแปรมานะพี่เน้นย้ำมากนะครับ ถ้าไม่ท่องนะหนูอย่าคิดเลยว่าจะดูพวกนี้ให้มันเข้าใจ หนูมาดูตัวนี้ครับเขาบอกว่า เมื่อนำสาร A 5 กรัมละลายในเบนซีน50 กรัมปรากฏว่าได้สารที่เป็นเนื้อเดียวเมื่อวัดจุดเยือกแข็งปรากฏว่าได้ 2.5 องศาเซลเซียส ถ้าจุดเยือกแข็งของเบนซีนเท่ากับ 5.5 องศาเซลเซียสจะคำนวณหาโมเลกุลของสาร A กำหนดค่า KF ของเบนซีนเท่ากับ 4.90 หนูเห็นว่าสูตรเดียวกับการคำนวณมีเดลต้า TF กับเดลต้า TB คือเดลต้า TF เท่ากับ KF คูณ M จริงไหมกับเดลต้า TB ครับ แล้วเราจะใช้อะไรอะ เท่ากับ KB คูณ M หนูก็ต้องดูครับว่ามันพูดเกี่ยวกับจุดเดือดหรือจุดเยือกแข็ง ตัวนี้จุดเยือกแข็งครับเกี่ยวกับการเยือกแข็ง ส่วนตัวนี้พูดเกี่ยวกับการเดือด หนูก็ต้องหยิบมาใช้ให้เป็นครับ ถามว่าตอนนี้มันเดือดหรือเยือกแข็งหนูก็ดูครับน้ำจืดจืดจืดจุดเยือกแข็งเห็นไหมนั่นหนูต้องใช้ตัวนี้ ดังนั้นเป็น เดลต้า TF เท่ากับ KF คูณ M แต่หนูต้องเปลี่ยนตัว M แน่นอนครับเพราะว่ามันไม่มีหน่วยความข้นที่เป็นโมลาร์เลยกรัมกรัมองศาองศาสาร A KF องศาไม่มีหน่วยเป็นโมลต่อกิโลกรัมดังนั้นหนูต้องรู้เลยว่าต้องเปลี่ยนหน่วยแน่นอนต้องเปลี่ยนเป็นสูตรนี้ KF เดลต้า TF เท่ากับ KF คูณกับตัวนี้จำเลยคือ G คูณ 1,000 ลูกหารด้วย MW คูณ W1 พี่แทนเลยเนาะ ตัวนี้ครับเมื่อ A เนี่ยเขาบอกว่า A ละลายในเบนซีนแสดงว่าตัวนี้คือ G ตัวนี้คือ W เพราะเอาตัวนี้ไปละลายในเบนซีน 50 ต้องเป็นตัวทำละลาย A แน่นอน เพราะเอาตัวนี้ไปละลายในเบนซีน 50 นะครับ หรือพูดได้ง่ายครับ ใครเป็น W ขนาดคนนั้นจะมากกว่าตั้ง 50 นะ ปรากฏว่าได้เป็นสารเนื้อเดียว วัดจุดเยือกแข็งของสารละลายได้ 2.5 ถ้าจุดเยือกแข็งของสารในเบนซีนเท่ากับ 5.5 องศาเซลเซียส นี่เห็นไหมมันลดลงใช่ไหม จาก 5.5 ลดลงเหลือ 2.5 เห็นไหมครับ มันลดลงแล้ว จงคำนวณหามวลโมเลกุลของค่า A ก็คือหา MW นั่นเอง โอเคนะ ว่ามันเท่าไหร่ โดยกำหนดค่า Kf เนี่ยมันเอามาให้มาตลอดนะ นั้นหนูก็แทนค่า เดลต้า TF เท่าไหร่ ก็คือจุดเยือกแข็งที่ลดลง มันลดลงจากเท่าไหร่ 2.5 เอ้ย จาก 5.5 ลดลง 2.5 หนูก็จับลบกันนี่ ลดลงเท่าไหร่เนี่ย ลดลงเหลือ 3 นั่นเอง นั้นเดลต้า TF เป็น 3 บอกไว้เลยนะ เดลต้า T เนี่ยเป็นบวกเสมอ KF เท่าไหร่ 4.9 จากนั้นคูณค่า G เนี่ยครับ 1.5 กรัม ซึ่งไม่รู้เลยว่ามวลโมเลกุลเท่าไหร่ หนูก็ติดไว้ MW คูณกับ 1,000 จากนั้นหารด้วย W1 W1 คือมวลของตัวทำละลายแค่ 50 หนูจัดการหาออกมานะครับ MW มันจะเท่ากับย้าย MW ขึ้นไปคูณย้าย 3 ลงมาหาร มันจะได้เป็น 4.9 คูณ 1.5 คูณกับ 1,000 จากนั้นย้าย 3 ลงมาก็จะเป็น 3 คูณกับ 50 โอเคนะ คูณกับ 50 นะครับ คูณกับ 50 ซึ่งทำการจัดการออกมาแล้วเนี่ย ข้อนี้ครับ มวลโมเลกุลได้เท่ากับ 180 หนูจำได้ไหม 180 คือใคร ตัวนี้คือกลูโคสครับ โอเคนะ คือ C6H12O6 นั่นเอง ดังนั้นหยิบสูตรมาใช้ให้เป็น จะใช้ delta TF หรือ delta TB M แยกมาได้เป็นแบบนี้ตลอด โอเค ดูข้อต่อไปนะ ข้อต่อไปก็ถามว่า ถ้านำกลูโคส 3.6 กรัม ละลายในนี้จะจืดมีจุดเยือกแข็ง หนูต้องรู้เลยครับว่าต้องใช้สูตรอะไรจืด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 นำโจทย์มา จุดเยือกแข็งควรใช้ตัวไหนนะ delta TF หรือ delta TB คำตอบคือใช้ delta TF เห็นไหม จุดเยือกแข็ง เพราะมันพูดถึงเกี่ยวกับจุดเยือกแข็งพอดี นั่นเป็น delta TF เท่ากับ KF คูณกับ M มีหน่วยโมลาร์ให้หนูเห็นไหม ไม่มี หนูแจงออกมาเลย delta TF เท่ากับ KF คูณกับ G คูณ 1,000 ส่วนด้วย MW หาร W1 กับ W1 โอเคนะ แทนค่าครับ นำกลูโคสละลายในน้ำ นำกลูโคสละลายในน้ำใครมากกว่า พี่บอกว่าใครมากกว่าเป็น W1 แล้วอีกตัวหนึ่งเป็น G โอเคไหม ละลายในน้ำจะมีจุดเยือกแข็งเท่าใด เขาถาม delta TF ครับ โอเคไหม จุดเยือกแข็งกำหนดแค่ค่า KF K มาแล้ว จุดเดือดปกติของน้ำเป็นแบบนี้ โอเค เขาอยากรู้มาว่ามันลดลงเท่าไหร่ โอเค นั้นแทนค่า KF เท่ากับเนี่ยครับ 1.86 1.86 คูณค่า G คือ 3.6 คูณ 1,000 มวลโมเลกุลของกลูโคสเท่าไหร่นะข้อเมื่อกี้กลูโคสครับ C6 H12 O6 หนูต้องจำได้นะเรียนแต่ม.3 ตอนนี้หาได้จากคาร์บอนหนัก 12 6 ตัว หนัก 1 12 ตัว บวกกับ 16 6 ตัว ได้ 180 ดังนั้น MW คือ 180 คูณกับ W1 คือ 100 นะครับ 100 ตัดกับ 1,000 นะครับ ค่าที่ได้ออกมานะครับคำนวณแล้ว delta TF มันมีค่าครับ มีค่าเท่ากับ delta TF มีค่าเท่ากับ 3 ครับ มีค่าเท่ากับ 3 เอ๊ะ delta TF เท่ากับ 3 แสดงว่าจุดเยือกแข็งมันลดลงเท่าไหร่ จุดเยือกแข็งมันโอ้เดี๋ยวดูนะแป๊บนึง เดี๋ยวดูกัน คำนวณแป๊บนึงครับ 1.86 คูณกับ 3.6 คูณ 1,000 นะครับ จับหารด้วย 180 แล้วก็หารด้วย 100 ลดลง 0.372 ครับ 0.372 องศาเซลเซียส เอ๊ะ คำนวณออกมาแล้วก็คือว่า เฮ้ย เริ่มต้นน้ำนะ อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส แต่พอเติมกลูโคสลงไปปรากฏว่า เนี่ยครับ อุณหภูมิลดลงครับ 0.3 องศาเซลเซียส แสดงว่ามันเหลือกี่องศา ดังนั้นอุณหภูมิของสารละลายครับ จะเท่ากับครับลบ 0.372 นั่นเอง เพราะว่าเริ่มต้น0ไง แล้วมันลดลง 0.372 แสดงว่ามันก็ต้องติดลบ จริงไหมพอมันลดลง เข้าใจนะในข้อนี้ ข้อต่อไปหนูดูนะว่ามันใช้สูตรอะไรแล้วหาตัวแปรไหน พี่จะไปเร็วและหนูหาคำตอบเองนะครับ เขาถามว่าครับ ต้องใช้แนฟทาลีนกี่กรัม ใส่ลงในเบนซีน แสดงว่ามันเอาแนฟทาลีนละลายลงในเบนซีน ถามว่าใครเป็นตัวถูกตัวทำ ตัวนี้เป็นตัวทำละลาย ตัวทำละลายตัวแปร W1 แสดงว่าสิ่งที่เขาหาคือเขาหาค่า G ครับว่าหนักกี่กรัม โอเคนะ จึงทำให้สารละลายมีจุดเยือกแข็งลดลง จุดเยือกแข็งลดลงนี่มันค่าอะไร เดลต้า TF โอเคไหมกำหนดให้ KF ดังนั้นสูตรใช้สูตรอะไรลูก เดลต้า TF เท่ากับ KF คูณ M แต่สิ่งที่หนูต้องแปลงสูตรครับ เป็นเดลต้า TF คูณกับ KF แล้วก็นี่เป็น G ส่วน MW คูณ 1,000 หารด้วย W1 หนูจะได้คำตอบ โดยการหาค่า G โอเคนะ หาค่า G ข้อต่อไปนะ ข้อต่อไป หมดแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องต่อไปคือการหาร้อยละของธาตุและสารประกอบนะครับ